สวัสดีครับ วันนี้ผมมาร้านซูชิทารุทารุนะฮะนี่ เด็ดตะเกียบก่อน นี่ชื่อร้าน นี่นะให้ดู โฟกาวโฟกาวโห ละลายในปากเลย เดี๋ยวผมจะ ทานให้ดู นี่โฟกาวครับ อืม อืม คือร้อยเก้าห้า อร่อย อืมละลายในปากจริงครับ อืม สุดนะครับ Masterhup ครับ วันนี้อยู่ที่ร้านนี้ เนี่ยดูบรรยากาศ ดีเลย อยู่ในห้าง the mixt เจ เจ มอ นะครับพอดีวันนี้มาซื้อ โอ้โห เมื่อกี้เจอร้านน้ำหอมก็ลืมไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปไลฟ์มา Masterhup ครับ วันนี้อยู่ที่ มิกจตุจักรนะครับ สวัสดีครับ